สวัสดีครับ MotoGP นะครับวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วกับการแข่งขัน MotoGP ที่แอสเซนประเทศเนเธอร์แลนด์นะถือว่าเป็นสนามที่แปดแล้วนะครับอย่าลืมดูกันข่าวการออกจากดูคตินะครับของทีม Pramac ไปเป็นทีมรองให้กับ Yamaha เนี่ยทางด้านของ Marc มาร์เกซเขาออกมาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรนะที่ Pramac เนี่ยออกจากดูคติไปอยู่กับ Yamaha ส่วนทางด้านของฟาบิโอ กวาตาราโรนะครับเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ผลักดันให้ Yamaha เนี่ยมีทีมรอง ขณะที่เมื่อวานนี้วันศุกร์นะครับทางด้านของ Yamaha เองก็ได้เปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ากวาตาราโรและอเล็กลินส์นั้นนะฮะเมื่อได้ลองเครื่องยนต์ใหม่นี้เขาจะพูดถึงว่าอย่างไรกันบ้าง ตามที่เราได้เคยนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่าทีม Pramac เนี่ยอาจจะไปเป็นทีมสนับสนุนให้กับ Yamaha ซึ่งข่าวในตอนนั้นก็อยู่ในช่วงก่อนที่ Marc มาร์เกซเนี่ยจะเซ็นสัญญากับดูคาติเพียงไม่กี่วันแต่ในตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะว่า Pramac จะออกจากดูคาติไปเป็นทีมสนับสนุนให้กับ Yamaha ซึ่งการที่ดูคาติเนี่ยตัดสินใจเซ็นสัญญากับ Marc มาร์เกซมันก็น่าจะทำให้ทางด้านของ Pramac เองนะครับตัดสินใจเซ็นสัญญากับ Yamaha ซะเลย ส่วนทางด้านของ Marc มาร์เกซเองเนี่ยเขาก็เชื่อว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ Marc เขาบอกว่าไม่ได้รู้สึกผิดอะไรนะที่ Pramac เนี่ยออกจากดูคาติเพราะว่าตัวเขาเองไม่ได้ทำอะไรเลยซึ่งในฐานะนักบิดดูคาติเนี่ยก็อยากให้พวกเขาทำต่อไปจะได้มีรถแข่งอีกสองคันบนสนามและจะได้เก็บข้อมูลให้มากขึ้นและเป็นทีมที่สำคัญในดูคาติ Marc เองนะครับเขาพูดถึงในแง่ฐานะของแฟนคลับ MotoGP ก็คิดว่าเป็นข่าวดีในอีกแง่หนึ่งแต่เมื่อทีมดูคาติทีมหนึ่งเนี่ยจะเลือก Yamaha ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะมีรถญี่ปุ่นสี่คันบนสนามและมีรถอิตาลีสองคันบนสนามน้อยลงและก็ถือว่ามีทางเลือกมากขึ้นให้กับผู้ผลิตและสปอนเซอร์รายอื่นๆขณะที่ฟาบิโอ กวาตาราโรครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พยายามผลักดันให้ Yamaha เนี่ยมีทีมรองอีกทีมหนึ่งหลังจากที่ไม่มีมานานตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะ กวาตาราโรบอกว่าผมใช้เวลา สองถึงสาม เดือนในการผลักดันให้ทีม Pramac เนี่ยมาอยู่กับเราและในที่สุดวันนั้นก็เป็นทางการแล้วและก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทีมมากในอนาคต ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันศุกร์ในรอบคัดเลือกเนี่ยทางด้านของ Yamaha เองก็ได้เปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่ที่แอสเซนซึ่งเครื่องยนต์ใหม่นี้ก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อใช้แก้ปัญหาความคล่องตัวแล้วก็รักษากำลังเครื่องยนต์ไว้ คือเครื่องยนต์ที่ใช้ก่อนหน้านี้นะครับมันให้กำลังที่มากขึ้นตามที่นักบิดต้องการแต่ก็ขาดความคล่องตัวไปและก็ทำให้กวาตาราโรและอเล็กลินเนี่ยเป็นอาร์มปั๊มอยู่บ่อยๆและหลังจากที่ได้ลองเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยกวาตาราโรเขาบอกว่ามันเบรกดีขึ้นนะและก็เลี้ยวโค้งได้ดีขึ้นในโค้งที่ไม่ต้องใช้ความเร็วมากแต่ในโค้งที่ต้องใช้ความเร็วกลับไม่มีการปรับปรุงเลยอ้าวซะงั้นกวาตาราโรยังบอกต่อว่าในบางโค้งเนี่ยมันช่วยได้จริงๆและก็ช่วยได้ดีมากๆและก็รู้สึกถึงประสิทธิภาพในการหยุดรถดีขึ้น ทำให้รถเนี่ยหยุดได้มากขึ้นและทำความเร็วได้นิดหน่อยแต่ในโค้งที่ต้องทำความเร็วเนี่ยมันยังแย่เหมือนเดิม ก็สอดคล้องกับความคิดเห็นของอเล็กลินนะครับอเล็กลินเนี่ยเขาก็รู้สึกคล้ายๆกับกวาตาลาโลนะซึ่งอเล็กลินเขาบอกว่าเรามีปัญหากับระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่สามารถวิ่งได้หลายรอบเพราะอย่างที่บอก ไอ้ระบบควบคุมการยึดเกาะเนี่ยมันทำงานไม่ถูกต้องแต่ในช่วงบ่ายเนี่ยก็เปลี่ยนระบบอิเล็กทรอนิกส์เล็กน้อยแล้วก็มีการตั้งค่านะครับแล้วก็ทำได้ดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับตอนเช้าแต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะเข้าใกล้รถคันหน้าส่วนอันนี้ก็เป็นตารางรอบคัดเลือกเมื่อวันศุกร์ครับสำหรับผู้ที่ทำเวลาได้ดีอันดับที่หนึ่งก็คือฟรานเชโก ปัญญาที่สองมาเวเล็ก มินยาเลส สามอเล็ก มาเกส สี่อเล็กซ์ เอสปากาโล ห้าฮอเก้ มาติน หกมาร์ค มาเกส เจ็ดแบล็กบินเดอร์